สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Socialcam ทุกคนนะคะ ก็ กำลังจะนอนแล้วค่ะ ก็เลยอยากจะถ่ายให้เพื่อนๆเห็นว่าทุกวันก่อนนอนเฟียสทานยาอะไรบ้าง นะคะ เพื่อบำรุงร่างกายตัวเองแล้วก็ให้สวยขึ้นนะคะ คอยนับกันนะว่ามีกี่เม็ด ก็ตัวนี้เป็นจมูกข้าวนะคะ ซึ่งมีรุ่นพี่แนะนำให้กินก็ รู้สึกดีค่ะ สองเม็ด วิตามินซี หนึ่งเม็ด คิวเทน อันนี้ซื้อที่ญี่ปุ่น หนึ่งเม็ด ตัวนี้จะเป็น คิว เท็น หนึ่งร้อยมิลลิกรัมเต็มๆเลย แล้วก็ เม็ดบี ในซื้อที่ไทย คือวิตามินบีรวม วิ ยาตก เวอรี่นะคะ ของ บี เอช ซี ซื้อที่นี่ สองเม็ด เพราะว่าต้องกินค่ะ เพราะว่าตาไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เพราะว่านี่ค่ะ เหตุผลที่ต้องกิน นี่ค่ะ เขาจะบอกด้วยว่ามัน สำหรับอะไร เพราะอะไร อะไรเงี้ย อันนี้คือ คอลลาเจน โปรตีนสกัดจากปลาทะเล ของแบ็กมอร์ เพื่อนแนะนำมา ว่าขาวขึ้น ก็เลย โอเค ลองกินดู หนึ่งเม็ด แล้วก็ นี่ น้ำมันตับปลาฉลาม หกเม็ด เมื่อก่อนกินแค่วันละวันละเม็ด แล้วคราวนี้ กลัวมันไม่เห็นผล เพราะว่า ใน เอ่อ กล่องนะคะ มันเขียนว่าต้องกินวันละหกเม็ด ก็เลย เออ กินหกเม็ดแล้วกัน ยามันก็เลยเยอะมาก แล้วก็นี่ เห็นแผงก็น่าจะรู้นะคะว่าอะไร <laughs> หนึ่งเม็ด เขาให้กินเรียงวันเปล่าก็ไม่รู้ เป็นคนที่แพ้ยาและยายาคุมแล้วก็พอกินแล้วมันตัวนี้โอเคเลย นึกกินแล้วไม่เป็นไรเลย ไม่อ้วกไม่อะไรด้วย นี่ค่ะจำนวนยาทั้งหมด เห็นไหมคะ ก็ ไปเอาน้ำก่อนกิน อืม มามุมนี้แล้ว แสงหายหมดเลย <laughs> ก็ น้ำ แต่ไม่ได้มีไม่มีแก้วนะ กระดกเลย แค่นี้ละค่ะ